ทำไมผู้ชายอวัยวะเพศจึงไม่เท่ากันครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
โอ้โฮ
<laughs>
คำถามนี้แบบว่า <chuckles> แล้วทำไมชวลีถึงตัวเตี้ยน้องตั๋ง <chuckles> ทำไมน้องตั๋งตัวสูงอะไรเงี้ย มันเป็น variation ของคนน่ะนะคะจากพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องของอาหารการกินเรื่องของพันธุกรรมนะคะ
อืมอืม
หลายๆเรื่องสรุปมันไม่เท่ากันน่ะค่ะ มือเราสองข้างยังไม่เท่ากันเลยนะคะ
ค่ะ
ตาเราสองข้างไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ ไม่มีอะไรเท่ากันอยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลแต่ว่ามีเคล็ดลับไหมคุณหมอถ้าหากว่าเนี่ยน้องชายถามมาแล้วเนี่ยมีวิธีทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยใหญ่เต็มที่เท่าที่จะทำได้คุณหมอมีเคล็ดลับฝากไหมคะโดยที่ไม่ต้องไปฉีดหรือว่าไปฝังอะไรเนี่ยค่ะ
เขาเชื่อว่าการออกกำลังกายให้เลือดไปเลี้ยงขึ้นดีขึ้นน่ะนะคะ
อืม
รวมถึงการนวดอวัยวะเพศอาจจะทำให้อวัยวะเพศใหญ่ขึ้นได้บ้าง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะคะน้องตั๋งมันอยู่ที่ตอนใช้อาวุธ
อา
คือคุณอย่าไปกังวลว่าขนาดเล็กโอ้แต่ตอนใช้อาวุธแล้วมัน ได้ดีนะคะ
อืมๆ
อันนี้ก็ไม่ต้องไปเครียดมัน
ค่ะ
คุณอย่าไปเทียบเวลายืนฉี่นะคะ ซึ่งทำไมเราไม่เท่าเขาโอ้ชวลีเจอเยอะน้องตั๋ง
<chuckles> ค่ะ
ประเภทบอกว่าคุณหมอคะแคมหนูเนี่ยมันสีไม่สวยใช่ไหมคะเทียบกับของคนอื่นแล้วคุณไปเทียบของใคร
อืม อืม
ถ้าคุณไปเทียบกับหนังพรหนังโป๊ทั้งหลายเขาต้องเลือกคนแสดงแบบ
ค่ะ
เท่สุดขีดแล้วของผู้ชายก็ใหญ่ยาวโห นะคะ
<chuckles>
จนน่ากลัวทีเดียวนะคะก็สรุปว่าอย่าไปเทียบใครค่ะถ้าเราใช้ได้นะคะ
ค่ะ
มีความสุขอันนี้เรียกว่าเพียงพอแล้วนะคะ
ก็คือ เหมือนที่คุณหมอว่าคุณผู้ชายเนี่ยเรื่องของการเอาไปใช้ไปทำงานไปใช้งานเนี่ยสำคัญกว่าก็คือเรื่องของท่วงท่าลีลารักเนี่ยนะคะอันนั้นน่าจะสำคัญกว่าไปฝึกฝนไปหาเคล็ดลับกันเอาเองเรื่องของขนาดเนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยจากหลายๆอันที่เราเคยอ่านงานวิจัยหรือว่าอ่าน บทความเนี่ยหรือว่าสัมภาษณ์มาเนี่ยเรื่องขนาดถือเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องของการเอาใจใส่เทคนิคลีลารักเนี่ยสำคัญกว่าอีกอันนั้นต้องไปฝึกปรือนะคะคุณหมอ
รักคืออะไร